รอบนี้ฟางก็เล่นเป็นผีอีกหนึ่งแมตช์ โอ้โห แก๊งผู้หญิงล้วนด้วยอ่ะรอบนี้ มันแหละ มันเลยแหละแก๊งผู้หญิงล้วน ไม่ต้องออมมือแล้วผู้หญิงล้วนด้วย เส้นเสมอกัน อ่าโรงแรมร้างตึกบีเมื่อกี้โรงแรมร้างตึก เอ อันนี้โรงแรมร้างตึก บี นะคะ ไป อืมรอบนี้รอบนี้ฟางจะฆ่าให้เรียบเก็บให้เรียบ เอ๊ะฟังได้ยินฟังได้ยินหูหูหูกระดิกแล้วหูกระดิก แน่อยู่ทางนี้แน่เลย อยู่ทางนี้แน่เลยใช่ไหมนั่นไงฟังเห็นแล้วไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะ ไปไหน เอ๊ะทางนี้เหรอ แสดงว่าใช้หลุมวาร์ปแน่เลยนั่นไงฟังเห็นแล้วอ้าวฟังโดนแซ่ไปแล้วหนึ่ง นั่นไงนั่นไงไอ้มันกันวิญญาณอีกแล้วทางนี้ก็ได้เออเอออย่างนี้แหละแทงเลย เอ้ย เสียจังหวะจริงๆเลยมันต้องรอโหลดนะคะทุกคนการแทงได้แบบทีเนี่ย เอองั้นแหละ มีคนได้ตะปูสังขวานอนไปแล้วหนึ่ง ไอ้มันใช้มันกันวิญญาณนั่นไง เออมันเข้าลิฟต์เขาไม่ได้แล้วอ่ะเซ็ต เซ็ตเซ็ตไปแล้วเข้าลิฟต์ไปอ่ะฟังเขาไม่ได้ โอ้ยไปไหนของคุณนั่นไงฟังเห็นแวบๆเอ๊ะนั่นไงนั่นไงอ๋อฆ่าเลยฆ่าโอ้โหมันจะฟาดเซ่ใส่ฟาดเซ่ใส่ไปแล้วไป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 โอ้โหมันหมดรูนี้ ไม่เป็นไร เอ๊ะเอ๊ะต้องอยู่แถวนี้แน่เลย นั่นไงฟังเห็นแล้ว แทง เออทุบ อีอีอีทุบโอเค อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ นั่นไงฟังเห็นแล้วมันย่อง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 จะวิ่งไปไหนแล้วเจนวิ่งไปก็หนีข้าไม่พ้นแหละทุบเออ นั่นไงหนีประตูนี้แน่เลยอ่ะไปประตูวาร์ปเพราะว่าทุกคน ฟางอยากวาร์ปเหมือนกันนะเนี่ยใช้แล้วหดอ๋อฟังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออ ไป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 เตรียมเตรียมเตรียม เตรียม เตรียมไปแทง แอนเอฟเอ อยู่ไหนอ่าอยากเข้าลิฟต์ไปเลย นั่นไงมันเข้าลิฟต์ไปแล้วว่ะ อุ้ยถึงแม้เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เปรียวมากเลยโอเคฟางเห็นแล้วเมื่อกี้ฟางใช้วิธี warp มา warp มา เอ๊ะ แฮะแฮะไปไหนแฮะ เออจะลงข้างล่างเหรอ อืมหนีข้าไม่พ้นหรอก ไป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 มียาติดหลังมาด้วย อ่า เฮ้จะหนีไปไหนแล้วจะหนีไปไหนคะคุณหนู คุณหนูหนีหนูไม่พ้นหรอก อ๋อนั่นไงทุบตู้สิรออะไรล่ะ อ๋อมันอยู่ในตู้ใช่ไหมทุบ อ่า อ่า ชาจะ ไปแล้วหนึ่ง โอเค ไป ไปสอยต่อ ไปไหนกันแล้วเนี่ย ฟางใช้วิธีล่องหนสแกนดูไหมว่าอยู่ไหนกันอ่าชั้นนี้มีการเคลื่อนไหวนั่นไงกำลังสวดกำลังสวดเลยเอออย่างนั้นแหละ เจนจะไปไหนเจนจะไปไหน ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ ฮะหัวร้อนแล้วแทง อ่า อ้าวลงล่างใช่ไหมลงล่างใช่ไหมหนีข้าไม่พ้นหรอกเจนเออ ใช่หนีขึ้นบนกันไปต้อนไปต้อนไปเออ อย่างนั้นแหละแทง ไป ดูเจนเจนเจนอยู่ไหน เอ๊ะใช้สแกนหาดีกว่า วาร์ปก่อนโอเคฟางเห็นแล้วคนนี้ ฆ่าเลยพบก่อนไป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 ทำไมมีโล่เหลืองๆโล่เหลืองๆด้วยอ่ะ ไอ้มันมุดรูนี้อ่ะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหฟาดแซ่ใส่ใช่ไหมอ๋อ อ๋อโดนแซ่อีกแล้วไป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  เอ๊ะนั่นไงทุบโต๊ะไอ้ไม่ต้องทุบ อืมไม่ต้องทุบก็ออกมา วิ่งเลยเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ วิ่งเลยอ่ะ ไอ้ โอเค ทุกคนได้รับบาดเจ็บหมดนะคะทุกคน แบบว่ายังตายไม่สนิทต้องอยู่แถวนี้แน่เลยโอ้โหฟังได้ยินอะ เนี่ย ในนี้เหรอไม่ใช่ ฟังใช้สแกนหาก่อน เอ๊ะ ฟังเห็นว่าแวบไปแวบไปนั่นไงฟังเห็นแล้ว เออ ฆ่าเลยอายมันไปทางนี้ฟังตามไม่ได้อ่ะ โอเค โอ้ยจะไปไหนล่ะจะไปไหนแล้วคุณหนูจะไปไหนล่ะ มาให้จับซะดีๆจิกหัว อ่ะ ไป ตายสมบูรณ์แล้วหนึ่งและตอนนี้มีคนสวดด้วยนะคะทุกคน ไป ฟังแวบก่อนแวบก่อนนั่นไงฟังเห็นแล้วฆ่าเลย ฮะ แก๊งเสือสาว ไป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 มันเข้าห้อง มันเข้าห้อง ไม่ใช่ห้องนี้ เอ๊ะทางไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไงน่าจะอยู่แถวนี้เออฆ่าเลยเอา โอ้ยเจนจะไปไหนเจนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนลงล่างลงล่างใช่ไหมลงล่างเออไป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 จี้ไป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 เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฆ่าเลยจิกหัว ตายสมบูรณ์ อ้าวยังไม่ตายสมบูรณ์นี่ว่ะแค่ตายเฉยๆอ้าวฟังเห็นแล้วมาสวดใช่ไหมมาสวดใช่ไหมขัดขวางพิธีข้าเหรออย่าได้หวังอย่าได้แอมอย่าได้แอม เออทบโอ้สิเออไม่ต้องซ่อนไม่ต้องซ่อน ฮะมีใครช่วยแกได้หรอก อ่าหนีพ้นหนีพ้นล่ะ ฮะ ไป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 เข้าห้องนี้ทุบทุบไป อ่า นั่นไงนั่นไงโอ้ยมันลอดรูนี้ทีไรยุ่งทีเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฟังเห็นคนสวดฟังเห็นคนสวด นั่นไงนั่นไงฟังเห็นแล้ว อ๋อวิ่งดุกดุกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออนั่นไงนั่นไงไอ้ฆ่าไปเลย อ๋อ อันนี้ตายสมบูรณ์สอง ฮะมีคนช่วยสวดอยู่นะคะทุกคนหัวร้อนแล้ว วาร์ปก่อนอ่าฟังเห็นแล้ววาร์ปมาเจอเลยแอมใช้ประตูเศษแน่เลยอะ อืมอืมรอบนี้ฟัง top form มากเลยบอกเลยแอแอมอยู่แถวนี้นี่ เอ๋ เอ๋ขอดูก่อนอ่าดุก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 เสียงโทรศัพท์เกริงกรังเกริงกรัง อ่า จะไปไหนล่ะจะไปไหนจะไปไหนล่ะเด็กน้อยเจ้าเด็กน้อยอย่ามุดเด็ดขาดนะ นั่นไงฟางบอกแล้วมุดทีไรเสียจังหวะทีไรทุบไป ต้องโผล่ต้องโผล่แถวนี้วะ ไหนไหนไหนอยู่ไหน นั่นไงฟังเห็นแล้วฟังเห็นแล้วซ่อนอยู่ใช่ไหมซ่อนอยู่เห็นแล้วจะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหน อ่ะอ่ะอ่ะตามเลยตามเลยตามไปฆ่าเลยฆ่ามันฆ่าอย่าเข้าลิฟต์ โอ้ยจะเข้าลิฟต์ไปฟางนี่แบบหืม เสียเซลล์มากเลยอะ เดี๋ยวนะ ฟางรอโหลดก่อน รอโหลดสแกน รอโหลดแทง เออ สแกน สแกน ฟางเห็นแล้วอยู่ข้างบน ไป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  เฮ้โอ้ยโดนแซ่ นั่นไง นั่นไง จะมาฟาดแส้ใส่ฉันอีกเหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะ ไออยู่ไหนนะ อ่ะนั่นไงออกจากตู้มาแล้ว ไอ้ ผู้รอดชีวิตกำลังหนี นั่นไง นั่นไง เป็นไงล่ะทำพิธีไม่สำเร็จหนีจุกตูดกันไปเลยใช่ไหม ฮะ เขาหนีได้สำเร็จอ่ะทุกคน เป็นไงล่ะทำพิธีเราไม่ได้ก็หนีจุกตูดกลับบ้านไปเลย ฟางซัดไปได้แล้วสองคนที่ตายสมบูรณ์ โอ้ยเขาหนีได้สำเร็จอะ รอบนี้ฟางก็เล่นเป็นผีอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน ฟางติดเล่นผีแล้วแหละรอบนี้ผู้ชายสองผู้หญิงสอง หืม รอบที่แล้วเป็นแมตช์ที่มันมากเลยทุกคนแก๊งผู้หญิงล้วนเลยจ้าฟางก็ซัดหมอบไปสองคนจนต้องถีเพ่นตูดแลบไปเลยพี่ธงพิธีไม่ทำกันแล้วหนีเอาตัวรอดดีกว่า เออทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันเลย ภารกิจของผีปกป้องพิธีกำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมดจัดไป อ่ะ รอบนี้เราจะเล่นที่ไหนกัน อ่ะ ที่นี่คือวัดร้างนะคะทุกคนโอเค อันนี้คือวัดใช่ไหมน่าจะเป็นแบบว่าใต้บงใต้โบสถ์ปะ อ๋อน่าจะใช่ อ่าทำไร เออ อยู่ในวัดร้างตรงนี้ตุ่มแน่เลยทุกคน อ้าวฟังเห็นแล้วฟังเห็นเจนแล้วเอ้ยสองคนแหละสองคนโอ้โหอันนี้ทำไมมีวับวับข้างหลังด้วยมีวับวับเอานั่นไงลงหลุมไปแล้วจ้า โอ้ยจะฟาดเส้ใส่ฟางเหรอโอ้โหยันหมีด้วย อ่าใส่ชุดเป็นพราหมณ์นะคะเอ้ยไม่พราหมณ์เขาเรียกว่าฤาษีอ่ะไปแล้ว โอ้ยรอบนี้น่าจะมีคนเก่งๆเยอะเลยอ่ะ ฟางจะสู้เขาได้ไหมนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะหมูหรือจ่า ไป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 จะหนีไปไหนเล่าเจ้าหมวกฟ้าเอาเติมเลือดเหรอเติมเลือดเหรอทำไมเจ้าหนีหรอกเจ้าหมวกฟ้า เออ วิ่งรอบโบสถ์ไปจ้า วิ่งไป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 เอออย่างนั้นแหละ โดนแซ่ไป ฟาดแซ่ ทุบเลยทุบเอออย่างนั้นแหละไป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 อ้าวลงหลุมกันเอง ให้มันได้สีสี ว่าไปก็ได้เอออย่างนั้นแหละฟังเห็นแล้วอยู่เป็นแก๊งเลยเหรอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่กันเป็นแก๊งเลย ไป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 โอ้โห โดนเกราะม่านวิญญาณอีกแล้ว เอ้ยหนีไปทางนี้หนีไปทางนี้หนีไปทางนี้ อ่าไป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  อ่า เอ๊ะใช้สแกนเรดาร์ก่อนนะอ๋อมันเข้าโบสถ์ไปเข้าโบสถ์ไปนี่หว่าครบเลย อ่า โอ้โหฟังวิ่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 งเปิดประตูอ๋อซ่อนในนี้เหรอ ฮะฮะจะหนีไปไหนล่ะ เอ๋ เอ๋ อยู่ไหนนะมีคนสวดทำพิธีแล้วหนึ่งโอ้ยเจ้าหมวกฟ้าเจ้าหมวกฟ้าอือหือ หลอหลอกเก่งหลอหลอกเก่งหลอหลอกเก่ง ไปอ้าวลงลงเอก อืมสแกนสแกนเลยสแกนเลยอ่าฟังเห็นแล้วมีการรวมตัวกันสามคน โอ้ยอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนเนาะฟังยังวาร์ปไม่ได้อ่ะ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บวาร์ปก็ยังไม่ได้ โอ้ยนั่นไงนั่นไงฟังเห็นข้างหน้าแล้วเหมือนจะมีคนวิ่งอยู่หนึ่งคนนั่นไง ใช่จริงด้วย ใช่ โอเค นั่นไงนั่นไงนั่นไงมีคนทำพิธีไปแล้วหนึ่งอ่ะ อุ้ยตายแล้วหืมหนีเข้าโบสถ์หนีเข้าโบสถ์หนีเข้าโบสถ์มีวนมีวนมีวนอ้ายลงล่างลงล่าง ไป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 โอ้โหฟาดไปเลย อย่าขึ้นเลย ขึ้นของขึ้นแล้วเนี่ยของขึ้นแล้วเนี่ยเออซ่อนเหรอทุบสิเออ เอาเอาหนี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 ไปไหนจะหนีไปไหนอ๋อ อ้าว โอ้ข้ามไม่ได้เลยรอบนี้ยาก ไป ไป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 เอ้ยโดนมัน โอ้ย เฮ้ ใช้วาร์ปก็ได้เว้ย อ่าฟังเห็นฟังเห็นอยู่ฟังเห็นอยู่ยังไม่ต้องวาร์ปไปยังไม่ต้องวาร์ปไปฟังยังเห็นคนอยู่ ไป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 จะหนีไปไหนอะจะหนีไปไหนเล่าเออจ้า จ้า โอเค ไป อ้าววาร์ปเลยนี่ไงยันหมีเพน ใส่ชุดฤาษีด้วยนะคะทุกคนจะหนีไปไหนล่ะหนีข้าไม่พ้นหรอกหมีเพนก็หมีเพนเถอะ อ๋อ อย่า ไอจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะบาดเจ็บแล้วใช่ไหม อืมอืมอืม อ๋อ ไอไปไหนล่ะเอาไอ้ลงหลุมอีก นั่นไง ลงหลุมเก่ง ลงหลุมเก่ง มีคนไล่ตะปูสังขวานอนไปแล้วแต่ว่ายังไม่ทำพิธีกันนะคะ อ่า อ้าวฟังเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่าเจอแล้ว แทงสิแทงเลยแทงไปเจนเออแทงเจนไปเลยอย่าให้ลงหลุมนะมันไปแล้ว บอกว่าอย่าให้ลงหลุมนะไปแล้ว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอโหลดรอโหลดใช้สแกนได้แต่ยังวาร์ปไม่ได้อ่าฟังเห็นเห็นเหมือนจะอยู่แถวแถวนี้นะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนนะ เจ้าอยู่ไหนนะ อ่าอยู่ใต้ดินแน่เลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะวาร์ปให้ได้เอ๊ะมีคนจะทำพิธีสวดแล้วนั่นไงฟังเห็นแล้วกำลังยืนสวดหมับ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 วิ่งไปไหนแล้วเจ้าหมวกฟ้าเจ้าหมวกฟ้าจะไปไหน ไอ เออซ่อนในนี้เหรอชาก็ทบไป อ่าอ่าไปไหนเลยเจ้าหมวกฟ้า เอ๋วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเออหนีไปเลยหนีไปเลยอ้าวโดนวิ่งวิ่งวิ่ง หืมลงล่างแน่เลยอะใช่ด้วยไปไป อายมันใช้วาร์ปได้นะ อ่าวาร์ปก่อนโอเค นั่นไงฤาษี หมีเพ่นไปแล้วไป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 ตามฤาษีไปโอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งจึกหนึ่งจัก อ๋อไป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 ทางนี้เหรอ ข้าเห็นเงาแวบแวบเจ้านะเจ้าจะหนีข้าไปไหนอือหือพบสิ เย้ไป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 เออฤาษีเอาเคลี้ยงอะไรใส่ฟางเนี่ยน้ำมนต์เหรอ น่าจะใช่น้ำมนต์น่ะทุกคนโอ้ยทบสิเออไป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 โอ้โหหนีรูนี้อีกแล้วว่ะ โอ้ยหนีรูนี้หนูจะไปไงเออไม่ใช่มันเข้าไปทางนี้โอเค โอเคโอ้โหโดนมันกั้นวิญญาณโอ้ยแค่ไป อ่าไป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  เออฤาษีอยู่นี่โอ้โหม่านกั้นอีกแล้วจ้า วายสตันน่ะ อืม ฤาษีไปไหนแล้วเนี่ยหมีเพ่น ใช้หมีเพ่นด้วยนะ สักยันหมีเพ่นนะทุกคน เออเติมเลือดเหรอเติมเลือดเหรอ เอ้ยขึ้นบนขึ้นบนโอ้ยอะ ปลาเลือดแล้วนะ ไอ้หนีลงล่างอีกแล้วหนีเก่งหนีเก่งหนีเก่ง มีคนสวดอยู่ ไอเหมือนหูจะได้ยินอะไรบางอย่างอีกแล้วทุบสิเออไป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  โอ้โดนสาดอีกแล้ว อืมฤาษี ข้าจะฆ่าฤาษีได้เลย อย่าหนีลงรูสิ โอ้ยมันหนีลงรูเอ๊ะฟังได้ยินหูสองคนแน่ เอ๊ะต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอะนั่นไงฤาษี เจอแล้ว ไอ้ทุบ ทุบก่อนอ๋อทำไร เอ๊ไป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 ขึ้นบนขึ้นบนโอ้โหโดนไปแล้วสองวิธีอะ ไอ โอเค อืมอืมเจนเหรอเจนเหรอเจนเหรอเออไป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 ฆ่าเจน เราต้องฆ่าเจนเออ โอ้ยโดนเจนพาดแซ่ใส่ด้วยอ่ะทุกคนเจนจะหนีลงไปคุกข้างล่างแล้วอ่ะ ไอ้ แทงถูกแทงผิดแล้วเนี่ย โอเค หนีขึ้นมาโอ้โหโดนแซ่อีก วิ่งวิ่งวิ่งอย่า ไอ้ทุบทุบ ทุบทำร้ายไปไป เออ หนีไปไหนล่ะแก อืม ฤาษีก็หายหมวกฟ้าก็หายเจนก็หาย ไอใช้สแกนหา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  อยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอ่าฟังเห็นแล้วฟังเห็นแล้วฟังเห็นอย่าหนีลงหลุมนะนั่นไงลงหลุมไปแล้ว วาร์ปเก่งวาร์ปเก่งอ่ะลงหลุมเก่งอ่ะ ลงหลุมเก่งที่หนึ่งอ่ะ อืม เอ๊ฟางเจอเจนแล้วพร้อมกับแจเจนน่าจะได้ตะปูสังขวานอนไปแล้วแล้วก็มีคนสวดจะทำพิธีแล้วว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออยังไหวยังไหวโอ้โหโดนซัด ไอ้ โหวิ่ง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 มึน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 วิ่งตามึนตาเอออย่างนั้นแหละ เอ๊ เอ๊ไล่ฆ่าเจนไปโอ้โหโดนแทรกแล้ว เออ ตามฆ่าเจน จะไปไหนนะเจนโอ้โหโดนแซ่อีกแล้ว โจมตีผู้รอดชีวิตบวกสิบสี่เออขอบคุณ อย่า ไปไหนละเจน ฮะ หนีข้าไม่พ้นหรอก จะหนีไปไหน อย่าโอ้ยโดนเจนแซ่อีกแล้วโดนแซ่อีกแล้ว โอ้ยมีคนโสดพิธีที่สามแล้วทุกคน ใจคอไม่ดีเลยใจคอไม่ดีเลย ไอ้ ยะ โอ้ยโดนเจนอีกแล้วว่ะมึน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 วิ่งวิ่งวิ่ง เออ วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนไม่รู้กี่รอบแล้วนะเออฆ่าตัวนี้ก็ได้อ่าหรือสีก็ได้หรือสีก็ได้หมีเพ่นหมีเพ่นทำให้เจ้าหนีเพ่นได้เร็วใช่ไหมหมีเพ่นเนี่ย ไอ้ฤาษี ฟาดแซ่ใส่เหรอนั่นแหละฆ่าไปเลยจ้า นั่นแหละ เอ๊ฤาษีโดนกำจัดตายไปได้แล้วหนึ่งตายแบบสมบูรณ์ด้วย ไป ไอ้เขาทำพิธีได้หมดแล้วอะหมวกฟ้าหมวกฟ้าไปไหนฉันจะไม่ให้แกหนีได้ ไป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 หาหมวกฟ้าหมวกฟ้าหมวกฟ้า ตายไปไหนแล้วอะ นั่นไงนั่นไงข้าเห็นหมวกฟ้าแล้วนั่นไง ไอ้ นั่นไงอ๋อ โอ้ยโดนแซ่ไปแล้วอะทุกคน อายอยากให้หนีไปได้นะช้า เจ๊อย่างนั้นแหละ โอ้ยโดนมันกั้นวิญญาณอีกแล้วอ่ะไปออกทางนี้เหรอทุบเออไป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 หมวกฟ้าน่าจะอยู่แถวนี้นะคะทุกคน ใช่ไหมอ่ะ อ้าวฟังใช้สแกนได้แล้วอ้าวฟังเห็นคนวิ่ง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 กัน ลงหลุมกันแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน เอ๊ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ย เอ๊อ๋ออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเห็นแล้วอ๋อคนนี้โอ้โหโดนแซ่ไปหนึ่ง อ๋อ โอ้ยนั่นไงเจน ยะโอ้ยโดนเจนอีกแล้วอ่ะไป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  อายจะวิ่งรอบเจดีย์ใช่ไหม ฮะฮะฮะ นั่นไงทุบสิทุบเลยเออ อ่ะไปไปไป อย่าให้หนีไปได้นะ อ้าว โอ้ยโดนอีกแล้วฆ่าเจ นไปเลย ตายอย่างสมบูรณ์อ้าวไม่สมบูรณ์นี่ว่าถ้าสมบูรณ์มันจะขึ้นตัว X นะคะทุกคน โอ้โห คนเนี้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะฟังแทงไม่ได้เลยคนเนี้ย อืมไปไปไปอย่าให้หนีไปได้เด็ดขาด อย่าให้หนีไปได้เด็ดขาด นั่นไงนั่นไงฟังเห็นแล้วฟังเห็นแล้วขึ้นไปเหรออ่าหมวกฟ้าหมวกฟ้าหมวกฟ้าเออหนูน้อยหมวกฟ้า มีแต่หนูน้อยหมวกแดงคนนี้หนูน้อยหมวกฟ้านะทุกคน อ่าโอ้โห ฟาแซ่ไม่ยั้งฟาแซ่ไม่ยั้ง ก็กระโซกไม่ยั้งเหมือนกัน ฮะฮะไปไหนล่ะหนูน้อยหมวกฟ้าของฟางนั่นไงฟางเห็นแล้ว อย่าเออโดนไปจึ้งโอ้โหเจนสาดน้ำมนต์เอออย่างนั้นแหละ ตายถึงแม้จะวิ่งฉันก็สับ สับ สับไม่เลิกอ่ะเออเจนอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ใช่ไหมอย่าหนีออกไปได้นะเจน โอ้ยหนีไปได้แล้วหนึ่งอ่ะ เหลือหมวกฟ้ากับผู้ชายคนนั้นนี่ไงผู้ชายคนนั้นที่ฟางบอก ไอ้หมวกฟ้าหมวกฟ้าก็อยู่โอ้โหโดนลุมสกรรม ไอ้ โดนลุมสกรรมอ้อย หมวกฟ้ากับผู้ชายผนึกกำลังกันสกรรมฟาง อืมเอออย่างนั้นแหละ อ่ามีเจนหนีรอดออกไปได้คนเดียวคนนี้ยังไม่หนี ไปไหนแล้ว เออ เอ๊ โอ้ย นั่นไงฟังเห็นแล้ว เออ เอา เอ๊งั้นแหละ ไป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 ยังหนีไม่ได้ยังหนีไม่ได้หลบเหรอ ฮะทบเออ เอ๊หนีไปไหนแล้วฟังเห็นแล้ว เอ๊งั้นแหละ ตอนนี้มีแค่เจนคนเดียวที่หนีไปได้นะคะทุกคนอีกสองคนยังหลุดรอดไปไม่ได้ ใช่ไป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 โอ้ยล้อหลอกเก่งล้อหลอกเก่งล้อหลอกเก่งเออ อย่า จ้ะ เออเหลือหนูน้อยหมวกฟ้าอยู่คนเดียวนะคะทุกคนต้องฆ่า ฆ่าหนูน้อยหมวกฟ้า ไป เออ มีเจนหลุดไปได้แค่คนเดียวไม่เป็นไรเหลือหนูน้อยหมวกฟ้าเพราะตายสมบูรณ์ไปแล้วสองอย่าให้หนูน้อยหมวกฟ้าหลุดรอดไปได้ อย่านะ นั่นไงหนูน้อยหมวกฟ้าหลุดไปแล้วหลุดไปสองคนน่ะทุกคน โอ้ย ฆ่าได้สองหนีรอดสองพิธีโดนทำสำเร็จ รอบนี้มีคนเก่งๆค่ะบอกเลย โอ้ยหนีสำเร็จรู้แล้วไม่ต้องมาย้ำ